ว่ายน้ำ <laughs> ว่ายน้ำเก่งเลย <laughs> โอ้ ขี่หลังละ อึบ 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 <laughs> ตัวป่วนครับ ตัวป่วน สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ ช่องชอช้างชานนท์ Channel นะครับ ก็ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมนะครับผม เป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับ นาน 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 อะไรตาตี พังเปเจ้าได้นี่ ไม่ได้นอนแล้วครับ มีตัวป่วนครับ ว่าจะนอนเล่นสักหน่อยก็กอหญ้ามาครับ เดินไปกวนคนโน้นบ้างคนนี้บ้างนะครับ ทั้งวัน ไม่ทำอะไรครับ เล่นเมื่อยก็จะนอนนะครับ ไปเลย ไปเลย ไปหาพี่ฝนเลยไป
มา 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 นี่เลย
ทำเปขาดไปอันนึงแล้ว ไปเลย เออ ไปแล้วครับ วาสนา จอมเปิดคอกครับ วาสนานี่ สงสัยจะหิวนมครับ ไปแล้ว กินนมบ่ ไปใส่อีก <laughs> ปีนรถไฟบ่ พ่อไม่ได้มาหลายวันแล้วครับ เลยไม่ได้นอนตักพ่อนะครับ ถ้าพ่อเขามานะครับ จะนอนตักเลยนะครับ กอหญ้าไม่ไปไหนเลยครับ ไปใส่ ไปใส่ วาด ถอยไปวาด ออกมายังหน่อยฮะ ออกมายังเนาะ เดี๋ยวเนาะ ถอยเลย เอ๊ะ บอกให้ออก เข้าไป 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 เออ กินให้หมดก่อนบักนัดนั่น เออ เอ๊ะ ฮิ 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 คือท้าทายแท้ เออ เออ เข้าไป เข้าไป เอ๊ะ อย่า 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 จะเป็นแม่ยุ้ยนะครับ กินหญ้า กินสับปะรดนะครับ กลางวันก็มีต้นสับปะรดให้กินครับ กลางคืนก็กินหญ้านะครับ ฝนตกนะครับ เมื่อวานก็ฝนก็ตกนะครับ ช่วงนี้ฝนตกติดต่อกันเลยครับ เพิ่งหยุดตอนเช้าๆ นี่ครับ กอหญ้า กินหูผีฝนอย่างเดียวครับ กอหญ้านี่ คันเขี้ยวครับ สงสัยแบบฟันเขากำลังจะขึ้นนะครับ วันละ 6 เดือน 6 เดือนกว่า สงสัยครับ ฟันเขากำลังจะขึ้นแล้วก็มันเขี้ยวประมาณนี้แหละครับ เริ่มจะหัดกินหญ้าได้นิดๆ นะครับ สวัสดีจ้าเบิ้ง สวัสดีจ้าสวยๆ เบิ้ง วาสนา เฮ็ดได้บ่ สวัสดีจ้า เสียง สวย เสียงดังๆ จังได๋ หวัดดีสวยๆ หวัดดีสวย จังได๋ หวัดดีสวย สวย จ้าสวย ก็ยากแท้เนาะ หวัดดีสวยไหม สวย นั่น หวัดดีสวย หวัดดีสวย สวย หวัดดีจ้าสวย คือแน่นอนแต่สร้างนี่ จ้าสวยเร็ว เสียง เสียงไหม เสียง ดังๆ ขาไขว้เด้อ ขาไขว้จังได๋ ขาไขว้ หวัดดีสวยๆ สิบ่ หวัดดีสวย สวย สวัสดีสวยๆ ย่อสวยๆ สวยขา ไม่เอา ไม่เอา ไม่สวย สวย สวย เสียง เสียง สวยๆ เสียงด้วย ไหนเสียง ไหนเสียง ฮะ อี ดื้ออย่าดื้อเด้อ เปิดตะคอก โดนดุครับวาสนา มันจะมึนๆ หน่อยครับ ชอบเปิดคอก กอหญ้าออกมาแล้ว ไปใส่ต่อเนาะกอหญ้า เล่นน้ำทั้งครับ เล่นอ่างบ่กอหญ้าเล่นอ่างบ่ ลงอ่างบ่ไม่ได้ลงอ่างหลายวันเหรอ มาลงอ่างบ่ ลงอ่างบ่ ลงมาได้อ่างนี่มันน้อย ลงอ่างไงมามามา ลงอ่างไงมา ไปใส่อีก ไปใส่อีก เป็นแม่ยุ้ยนะครับ มาลงหางเนี่ยมาป้ายุ้ยป้ายุ้ย ฝนตก มาลงอ่างนี่มา มาลงมา ลูกบอลแตกแล้วนะครับกอหญ้ามันเลยไม่ได้เล่นลูกบอล พอดีแม่ยุ้ยทำแตกนะครับ มาหนาวบ่ <laughs> คือยานน้ำวะ <laughs> สาดน้ำใส่ถอยนะครับ ใช้ยังไม่ร้อน อ่าฮะ ไปหาแม่ละมา ปกติเขาจะลงเล่นนะครับวันนี้ไม่เล่นนะครับ สาดน้ำใส่เดินนี้ น้ามาเล่นอ่างไงนี่มา เยอะเล่นอ่างหน่อย ลูกบอลแตกแล้วไม่มีลูกบอลเล่นนะครับ ปกติเขาจะเล่นบอลครับเวลาลงอ่างจะเอาลูกบอลล่อลง จะลงไปเล่นลูกบอลในอ่างนะครับ นี่แม่ยุ้ยเอาไปทำแตกนะครับ น่ามาลงอ่างมา มาขอยามา มาฝนตกมามามา มาเร็วมามามา มามา มามา ขั้น ถูครับ มันคือขั้นแท้ครับว่า ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับชอช้างชานนท์ Channel นะครับผมขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมมาให้กำลังใจนะครับผม ก็มีแต่คำขอบคุณนะครับที่มอบให้นะครับ ไปละเด้อนั่น แบบใดนอแบบใดนอ แบบใดนอ ไปแล้ว ไม่ลงครับ เราจะให้ลงอ่างไม่ยอมลงนะครับ ไม่มีลูกบอลเล่น แต่เจ้าสิไปเอา ไปใส่แล้วครับกลับมาหาพี่ฝนนึกเอาครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มาหาพี่ฝนคือเก่าคนว่า เชื่ออย่างเดียวครับ นี่ก็จะเป็นควาน น้องน้ำฝนนะครับทำความสะอาด โอ้โอ้โอ้ คือกระบวนเลย คือกระบวนเลย <laughs> เอาเหยียบเลยครับเหยียบขนุ <laughs> ข้ามไม่ถึงเหยียบหาไม่หาตัวช่วยครับโอ้สลาดตัวคนนี้ หาตัวซอย <laughs> ขึ้นเหยียบพี่ฝนไม่นอนลงนะครับเลยคาบหูไม่ได้ ขึ้นเหยียบคอกเลยนะครับ สมองคักพอดี กอหญ้านี่สมองคัก เอา กุ้มกินหูอีกรอบเพิ่นว่า วับ แซ่บบ่ ดูดเอาเลยตัวนี้ <laughs> แซ่บขึ้นนมบ่เยอะดูดมีน้ำออกขึ้นนมอยู่บ่เยอะหึ หึ อี ในน้อยๆก็เอา คักเนาะ ครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้รับชมกันเพียงเท่านี้ครับผมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ